5 เหตุผลที่ทำไมคุณต้องเล่น The Legend of Zelda Tears of the Kingdom 1. ความเร้าใจของเรื่องราว เกม The Legend of Zelda Tears of the Kingdom นำคุณเข้าสู่โลกที่น่าตื่นเต้นของ The Legend of Zelda โดยเรื่องราวที่น่าเศร้า เกมจะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณสัมผัสความอิสระ และความตื่นเต้นในการผจญภัยในโลกที่มีอัศวินสุดเท่อย่างลิงก์ 2. กราฟิกที่น่าทึ่ง Tears of the Kingdom ใช้กราฟิกที่สวยงามและสีสันสดใส ในการสร้างโลกของเซลดาซึ่งคุณจะได้พบกับทั้งทิวทัศน์ที่งดงามและเมืองที่รุ่งเรือง กราฟิกที่ตื่นตาตื่นใจจะพาคุณผ่านปราสาทที่มืดมน และสนามรบที่น่าตื่นเต้น 3. การเล่นเกมที่ยอดเยี่ยม Tears of the Kingdom เป็นเกมแอคชั่น Open World ผจญภัย ที่ให้คุณมีอิสระในการสำรวจโลกแห่งเซลดา คุณจะได้พบกับปริศนาที่ซับซ้อนและอุปสรรคที่ต้องเอาชนะ ในขณะที่คุณจะต้องเผชิญหน้ากับศัตรูที่น่ากลัว ความหลากหลายในการเล่นทำให้คุณเล่นได้ไม่รู้เบื่อ 4. การปรับแต่งตัวละคร คุณสามารถปรับแต่งลิงก์ให้เหมาะกับสไตล์การเล่น และความชอบของคุณได้ตามต้องการ ด้วยชุดเกราะและอาวุธที่หลากหลาย คุณสามารถสร้างลิงก์ที่มีพลังและสกิลพิเศษที่ไม่เหมือนใคร ให้คุณต่อสู้กับศัตรูได้เต็มพิกัด 5. ความตื่นเต้นในการค้นพบ quest และสิ่งลี้ลับ Tears of the Kingdom เต็มไปด้วย quest ที่ต้องทำและสิ่งลี้ลับให้คุณค้นหา เรื่องราวที่น่าตื่นเต้นและความอยากรู้อยากเห็น จะเป็นที่มาของความตื่นเต้นและความมุ่งมั่นในการเล่น The Legend of Zelda Tears of the Kingdom ด้วย The Legend of Zelda Tears of the Kingdom คุณจะได้พบกับประสบการณ์การเล่นที่หลากหลาย และไม่เหมือนใคร ทำให้คุณติดใจและต้องการต่อสู้ในโลกแห่งเซลดาอย่างไม่รู้ลืม